สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดูวันนี้ที่ยังเหลือของหนัง สามสิบห้า มอมอ พากย์เสียงในฟิล์มเรื่องไอ้ปืนเดี่ยว หนังเข้าฉายครั้งแรกวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงหนังพาราไดซ์แล้วก็พระโขนงรามา เป็นผลงานการกำกับของคุณพรไพโรจน์ แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่แฟนหนังคุณพรไพโรจน์ถามหาตลอดเลยนะครับว่าไอ้ปืนเดี่ยวมีให้ดูไหม แล้วพอผมตอบว่าไม่มีนะครับเขาก็จะนิ่งๆกันนะครับว่าไม่มีแล้วทำยังไง ความจริงในช่วงที่หนังเรื่องนี้ออกฉายนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นั้นธุรกิจวิดีโอก็เริ่มมีขึ้นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครเล็งเห็นผลไปถึงหนังไทยเก่าๆนะครับว่าจะมีคนอยากดูนะครับ สมัยนั้นคนยังดูหนังในโรงหนังนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีสตางค์ก็ดูหนังขายยาหรือว่าดูหนังกลางแปลงนะครับ วิดีโอนั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแพงราคาสูงมากสำหรับผู้คนในยุคปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สมัยนั้นก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าต่อมาคนจะคิดถึงหนังไทยเก่าๆนะครับ ตามหาวิดีโอเทปหนังไทยมานั่งดูกัน ก็เรียกว่ากว่าจะรู้ตัวนะครับ ฟิล์มหนังหรือว่ากากฟิล์มที่ผ่านการฉายก็เริ่มเสียหายไปหมดแล้วนะครับ ไม่เหมาะที่จะ นำมาทำเป็นเทปวิดีโอ และอีกอย่างนะครับ ตอนที่วิดีโอเทปนั้นเริ่มมีขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นหนังสารคดีหรือว่าหนังต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ตลาดหนังไทยเก่าๆนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับ ในระบบของการเช่าวิดีโอเทป ก็เลยทำให้ผู้ที่คิดที่จะผลิตเทปยูเมติกเพื่อทำเป็นม้วนวิดีโอเทปให้เช่านั้น หาแต่หนังที่ค่อนข้างใหม่นะครับ ไม่มีใครมองหลังไปถึงหนังเก่าๆแล้วครับ และอีกอย่างนะครับ ถ้าเป็นหนังที่เก่ามากก็จะมีแต่กากฟิล์มที่ลักษณะเริ่มเป็นสีแดงๆหรือว่าเป็นเส้นฝนแล้วนะครับ ซึ่งสมัยนั้นระบบคอมพิวเตอร์ก็ยังไม่สามารถช่วยปรับสีได้นะครับ เขาก็เลยไม่สนใจที่จะหาหนังไทยเก่าๆในยุคนู้นนะครับ มาทำเป็นม้วนยูเมติกเก็บไว้ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงที่พูดถึงตอนนี้ก็คือหมายถึงผู้สร้างหนังที่เป็นรายเล็กๆนะครับ หรือว่าผู้กำกับหนังซึ่งเป็นผู้กำกับรายเล็กๆนะครับ แต่ว่ามาทำหนังเหมือนกันนะครับ หนังเหล่านั้นก็จะสาบสูญหรือสูญหายไปนะครับ ส่วนหนังค่ายใหญ่ๆนั้นก็จะมีระบบการจัดเก็บของเขานะครับ มีวิธีการดำเนินการทางธุรกิจของเขาอยู่แล้ว เราก็เลยมีโอกาสเห็นหนังของผู้สร้างรายใหญ่ๆได้นะครับ ส่วนผู้สร้างรายเล็กๆนะครับ ก็ แทบจะหาดูไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเราจะไปตามหากากฟิล์มหนังในต่างจังหวัดเท่านั้น และเรื่องไอ้ปืนเดี่ยวนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่พวกเรายังตามหากากฟิล์มไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ที่ยังเหลือของไอ้ปืนเดี่ยวนะครับ ก็คือใบปิดหนังแล้วก็เรื่องย่อหนัง ภาพต่างๆที่เป็นภาพนิ่ง พอที่จะดูให้หายคิดถึงได้แค่นี้แหละครับ